กราบสวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่บ้าน Pinyada ฝนเยอรมันสำหรับคลิปนี้ต่อจากคลิปบัมแบกที่เราพาเพื่อนๆไปเที่ยวปราสาทแล้วก็โบสถ์คริสต์สวนกุหลาบที่สวยงาม วันนี้เราจะพาเพื่อนๆลัดเลาะจากเมืองเก่าข้ามฟากด้วยโป๊ะไปยังเมืองใหม่ เพื่อไปยังศาลากลางเก่านั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะว่าระหว่างทางจะมีความสวยงาม และศาลากลางเก่านั้นจะมีความสวยงามอย่างไร ตาม Pinyada มาเลยค่ะ และนี่ก็คือแม่น้ำเรกเน็ตนะคะ ไปขึ้นโป๊ะกันเลยจ้า
ระหว่างนั้นนะคะ คนขับเรือก็ถามเราว่าจะข้ามไปด้วยไหมไปจ้าฉันไป สำหรับค่าเรือโดยสารหรือว่าเรือข้ามฟากนี้ก็อยู่ที่หนึ่งยูโรค่ะ ค่าเงินก็แล้วแต่การขึ้นลงนะคะ ช่วงนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด บาทนั่นเอง เราก็นั่งเรือกันชิวๆนะคะ ไม่ต้องเดินไกลข้ามคลองนะจ๊ะ เราก็จะข้ามฝั่งยังจุดนี้ค่ะ ซึ่งน้ำในวันนี้ค่อนข้างที่จะแรงนะเพื่อนๆแล้วก็เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ต้นไม้ที่เขียวขจี ท้องฟ้าที่สดใส บ้านเรือนที่งดงามค่ะ
บ้านน้องอยู่ฝั่งนี้ บ้านพี่อยู่ฝั่งตรงโน้น
และในระหว่างที่เราข้ามฟากก็ชมวิวกันอย่างเพลิดเพลินค่ะ เพราะว่าทั้งสองฝั่งข้างทางนั้นมีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม แล้วก็ริมฝั่งคลองที่เต็มไปด้วยสุมทุมพุ่มไม้เขียวชอุ่มพุ่มไสวน่ามองเลยทีเดียวค่ะ
ระหว่างนั่งเรือข้ามฟากเราก็จะได้ยินเสียงการเม้ามอยหอยสัง ระหว่างท่านชายนะคะ ก็คุยกันไปมาเบาๆเนาะ ถามสาธารสาธารทุกข์สุขดิบโอ้ยเรียนโล
จากบาทสี่สิบบาท สาม สามสิบหกบาทข้ามฟากคนละสามสิบ
ใครพูดถือเอ้ยพูดถูกก็บอกกันด้วยนะจ๊ะ ก็คือถามว่าเออทางนี้จะไปไหนยังไงอะไรยังไงตรงจุดนี้เป็นจุดไหน
แม่อะไร มาแล้วตอนนี้มีจักรยานมารออยู่ใต้ค่ะ
ซึ่งเราข้ามฟากจากฝั่งเมืองเก่าค่ะเพื่อนๆ
เรา
ที่เราไปเดินชมปราสาทกันมาแล้วนะคะ
สวยชิบหายไม่สวยชิดหนอก
และจะข้ามมาอีกอย่างฝั่งหนึ่ง
อันนี้เราจะ
ซึ่งก็เป็นฝั่งเมืองใหม่นั่นเองเนาะ วัฒนธรรมทั้งสองฝั่ง
นี่ก็คือโป๊ะนะ
คลองเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆ
นี่โป๊ะอะไรมันโป๊ะจริงๆนะ
แต่เนื้ออื่นเนื้อสิ่งอื่นใดนะคะเพื่อนค่ะ
จริง จริงจริงโป๊ะอันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นเรือข้ามฟากกันเพื่อนเราก็คิดว่า
สำหรับเมืองนี้ก็คือ ธรรมชาติที่งดงามค่ะ
ล่องเรือมามาแล้ว เดินตามตูดผู้ชาย โอ๊ย เช้าเช้า เป็ดอาบน้ำ ตอนนี้เราจะตามรอยรักมาที่ริมแม่น้ำหลังจากที่เราข้ามฟากจากทางนู้นมาเนาะ ข้ามโป๊ะมา เราก็จะเดินตามริมแม่น้ำไปนะคะ ตรงจุดนี้จะเห็นเป็นบัว น้องเป็ดอาบน้ำในคลอง <laughs> น้ำแรงเนาะ แล้วเราก็จะเดินไปใจกลางเมือง แต่ว่าตรงโซนนี้ก็คือมันจะเป็นทางเดินริมตลิ่งเนาะพี่พิมพ์เนาะ
แต่ว่าคือแต่ว่าหลังคาเรือนจะสร้างด้วยด้วยหิน
ก็ อิฐหินอิฐหิน
อืม
สวยอยู่เนาะ
คือความสะดวก
ตรงตรงข้างๆเนี่ยดอกไม้ก็เริ่มบานเลยนะ มันเป็นบ้านริมแม่น้ำ ชอบไอ้ดอกนี้จังเลยที่เป็น Something like that. อ๋อ สมัยที่ไคไคเซอร์เหรอ ไคเซอร์ Keine Gold เป็น
ในระหว่างทางที่เราเดินตรงริมฝั่งคลองเนี่ยก็เมาท์มอยหอยสังกันไปนะคะ พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน นี่เป็นการพบปะกันครั้งแรกระหว่าง Pinyada แล้วก็พี่พิมพ์สาวใต้บาวาเรียค่ะ
นี่ไงชื่อ
ที่เขาเสนอตัวมาให้เราเห็น
คองโคเดีย
ผล
ฮะ
ที่เขาเสนอตัวมามางอกตรงนี้ให้เราเห็นอันนี้คือยอด hop นะที่พิมเอาไปลวกกินน้ำพริกกับทุกคน
จริงเหรอ
ใช่นี่เป็น hop
อ๋อนี่เหรอ
ใช่นี่คือ hop ป่าทุกคนเห็นไหมเขาจะมีเขาก็จะเนี่ยเขาจะงอกขึ้นมาใหม่ใช่ลักษณะเป็น
ฮอปป่ะ ตกใจ คองโคเดียบาโรกแคนส์
ใบแบบนี้เดี๋ยวเรา เด็ดให้ทุกคนดูนะโอ้โหยอดงามแต่ว่าพี่พิมไม่เก็บกลับบ้านหรอกตรงนี้นะเนี่ย
เบอร์เกอร์พาเลสพาไลส์
เป็น hop นะ hop ถ้าทุกคนรู้จักนะก็คือที่เขามา
พาเลส นี่ไงพี่พิมพ์ของโทเบียส ว่าทิ้งเหรอ
ที่ อ๋อที่เขามาหมักเบียร์ hop ที่มาหมักเบียร์ใช่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นเป็นสไตล์บาร็อกนะคะ เนี่ย อืม
บ้านหลังนี้
นี่คือเมื่อก่อนนี่คือบา บ้านข้างๆเนี่ยจะเป็น
นี่ไงเรือที่เขาใช้จริงๆนะทุกคน
อืม
แต่น้ำแรง
แต่แนะนำน้องฝนว่าคราวหน้าถ้ามาแนะนำให้มามาพักบ้านหลังนี้นะคะเนี่ย Ferienwohnung ตรงนี้ เห็นไหมคะ
สวยเนาะ
นี่นี่นี่หันไปเลยนี่นี่
นะ
นี่เบิ้งติล่ะ
อันนี้คือ Ferienhaus ใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่
หลังนี้จ้ะยาดาบจอง
นะคะอยู่อยู่ใกล้ อ่า นี่คือ Ferienwohnung นะคะ สามารถเดินนะคะ ไปหนุนเที่ยวนู่นเข้าเมืองอะไรได้สบาย แล้วดูนะ เย็นๆนะนั่งจิบอะไรที่เย็น
พี่พิมพ์อย่าบอกใครนะ ต้องชวนแม่มา เพราะอะไร
ๆใช่
พ่อเป็นคนจ่าย
ไม่ใช่เราบอกว่าบรรยากาศดีมากเห็นไหม
แม่แม่กับป๊าชอบแบบนี้
สามารถ เนี่ยคืออยู่ติดริมน้ำนะค่ำๆนะตรงนี้แบบมีคนเดินมีไฟนะ
ใช่ใช่
แล้วแบบว่าดีมากๆ
สวยเนาะ
ก็อันนี้ราคาไปเช็คเอาว่าราคาประมาณเท่าไหร่เนาะ
ไม่ต้องกลัวจระเข้นะทุกคน ที่นี่ไม่มีนะ เอาผู้ชายไปหายแล้วพี่พิมพ์ไป
เขาทิ้งเราไม่ได้หรอกชีวิตเขาขาดเราไม่ได้
ขาดเธอไม่ได้
ไม่มีคนทำกับข้าว ฝนไม่มีคนทำ
หัวใจเขาสารภาพ
บ้านหลัง ทุกคน
แต่น้ำแรงจริงนะทุกคน
วันนี้น้ำแรงมาก
เธอ ยังไงก่อนวันเนี้ย
น้ำแรงมาก
แม่น้ำแรงมาก
บ้านบ้านหลังนั้นหลังเล็กที่มีต้นหลิวเนี่ยที่มีต้นหลิว
แรงเหมือนกินตัวฉันตอนเนี้ย เปียกไปหมดแล้วจักรแลเนี่ย ยังไงก่อนมีอะไรก่อนเนี่ย สวยเนาะ
เนี่ยเดินช้ายังผู้ชายต้องรอ
ฮะ
ต้องรอได้ไงนี่
เขา ไม่ใช่เขาเราไม่ได้สำคัญอะไรนะ
เดี๋ยวเขากลับบ้านเราไม่มีคนทำกับข้าวกิน
ต้นหลิวอีกแล้วอุ้ยบ้านหลังนี้น่ารัก ต้นหลิวห้อยแล้ว
แล้วแล้วดูบ้านนะถูกถูกผ่าซีก
นั่งกิน
ถูกผ่าถูกผ่าซีกเห็นไหม
อือหือเนาะ
อืมผ่าทำไมไม่รู้ แบ่งคนละครึ่งไงโครงการคนละครึ่ง
ชัด ซิกเกนเอาเอ็มไบเครมาบริกะไป เหมือนเหมือนที่เมืองเลยพี่พิมพ์โซนเดียวกันเลย
น้ำ
อย่างนี้เลยนั่งอย่างนี้เลย
น้ำไหลแรงมาก
แต่ว่า ว้าว โอ้ my god โอดาบัส
เอาทุกคนมาดูวิว ยังไม่เจอหงส์เลย
มีผู้ชายตัวทองเหรอ
อืม
เขานั่งอยู่ตรงนั้นทุกคน
Na, guck mal, ist auch schön hier mit der Statue da.
อืม Figur wie heißt สวยเนาะ
สวยงาม ตามท้องเรื่อง
คือเมืองเนี้ยเดินเดินวันเดียว มันถ้ารีบๆอ่ะมันทั่วอยู่ทุกคนมันก็ทันอยู่
แต่มันต้องอ้อยอิงทุกคนมันถึงมันถึงจะได้แบบ
ต้องอ้อยอิง ถ้าเก็บภาพแบบเราอะยากอยู่
กินบรรยากาศ จะได้กินบรรยากาศแบบหมายถึงว่าได้แบบชมแบบรายละเอียดต้องมาใหม่อ่ะ
อืม แต่พูดถึง Pinyada มาถึงก็เที่ยงกว่าๆเนาะ เราไปกินข้าวบ่ายโมง ออกจากร้านบ่ายโมงครึ่งเนาะ
ใช่
เราเดินไปชลอตไปอะไรตอนนี้บ่ายสามกว่า
ใช่แต่จะบอกว่าบำแบกมีมุมสวยทุกมุมทุกคน
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นตึกรามบ้านช่องนะแม่น้ำลำธารหรือว่า ฮะ
ฮะ อะไร อ๋อ เอ็ม บี เค <laughs> มาบุญครอง ยังชัดทุกคนฉันก็งงว่ามาบุญครองมาจากไหนก่อน
บอกแล้วว่าเป็นฝรั่งเป็นคนไทยหน้าตาฝรั่ง
จริงๆแล้วเขาพลัดพรากจากบ้านเมืองมา อยู่ที่นี่ก็กี่ปีแล้วนะพี่พิมพ์ห้าปีใช่ไหม
สี่ปี มาปีแรกร้องอยากกลับไทยไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
เริ่มไม่เข้าใจเออเริ่มไม่เข้าใจว่าทำไม
ยังไงก็ <coughs>
จักรยานข้ามไปทุกคนจักรยาน
เดินจะเดินเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยพี่พี่ดาชอบอันเนี้ยพี่พิมพ์ให้ความรู้สึกเหมือนลงสีสมัยก่อนมันจะมีทางอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้มันเป็นมันเป็นสไตล์เก่าๆนะที่เขาจะทำระหว่างสอง
เออทางเชื่อม
ทางเชื่อมสองตึกเข้าด้วยกันนะทุกคนด้วยไม้เนาะ
ตึกเข้าด้วยกันใช่ ใช่
ก็ ถามว่าทำไมเห็นจักรยานเยอะจังเลยคนที่นี่ชอบใช้จักรยานนะคะ
อันนี้ก็ terrace
นะ
อันนี้คือเป็นบ้านคนหมดเลยเนาะ
ใช่ใช่เป็นบ้านหมดเลย แล้วก็ ที่นี่เนี่ยซอกเล็กซอกน้อยคนก็จะแบบชอบใช้จักรยานเป็นส่วนใหญ่นะคะด้วยว่าเห็นไหมทุกคนว่าวิวริมน้ำมีแบบว่าทางจักรยานริมน้ำนะ
นี่ไง Oh my gosh
อืม ก็สวยทุกมุมนะคะ น่าแบบเช็คอินทุกมุมเลยทุกคนใครว่างแวะมานะคะจะบอกว่าบำแบกเป็นเมืองเป็นเมืองน่าอยู่นะคะผู้คนน่ารัก นี่มุมนี้ก็สวย
ทางระบายน้ำนี่ มันเหมือนเครื่องปั่นน้ำ เฮ้ย มุมนี้คือดีมากทุกคน Pinyada ขอจับโทรศัพท์
จะไม่ให้น้ำมันแบบ แต่ละคลองมันมีจำนวนน้ำมากเกินไปก็จะมีการกั้นระดับน้ำนะทุกคน รู้อีกรู้เรื่องน้ำอีก เข้าป่าก็รู้ละเข้าป่าก็รู้เรื่องป่า
สวยมาก อืม
สวย
Schade die Terrasse schön เนอะ
Ja, da sind wir langgelaufen schon vorhin.
อ่า ja
Oh, da ist unser Parkplatz.
Park Parkplatz da แก อ๋อ ตรงนี้เราเป็นจุด ที่เราจอดรถตรงนั้นเนาะเราก็ข้ามมาตรงนี้ ตรงนู้นที่เราเดิน ไปรอบนู้นออกไปนู่น นี่เราจะเดินกลับแล้วนะคะ เราจะเดินมาจุดที่เราทานอาหารกันเนาะใช่ไหม ไกด์สาวพาเที่ยว ยิ่ง
<laughs>
แต่ก็ได้นะ โอเคนะคะ Ausstellung Organisation Gallery ก็คือ
เป็นตึกแสดงงานศิลปะ
ก็คือหอศิลปะแหละเนาะ ตอนนี้เราจะเดินกลับไปอีกโมน
คลิปนี้จะไม่ให้ยาวมาก จะได้แบบมาดีละ เอาเพื่อนฝนมา
มุมนี้คือแบบ
หินเนาะ เนี่ย ซึ่งอยู่กลางแม่น้ำเลย เขาเรียกว่าเป็นเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวทุกคนเวลามาก็ต้องมาถ่ายรูปกับ อ่าที่ว่าการเก่าอันนี้เนาะ
ไกด์เรากำลังอธิบายอยู่นะคะ
อ่า แล้วก็ส่วนที่เป็นด้านหน้านะ ทุกคนที่เป็นสะพานตรงนี้นะ แล้วก็ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฉากนะคะ ที่อยู่ในหนังเรื่อง The Three Musketeers ที่ทุกคนจะต้องไปอ่าลองไปหาชมนะคะ อันนี้ก็ถูกจัดจัดฉากให้เป็นอ่าสมัยก่อนเหมือนกันเนาะแล้วก็อยู่ในหนังเรื่องนี้นะก็คือสามทหารเสือเป็นหนังฝรั่งทุกคนลองไปหาดูนะ
สวยสวย
สวยมาก
หนังดังเนาะสามทหารเสือ Cool. Das war wir gelaufen war, gell?
และนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งของเมืองบอมแบกในทริปหนึ่งวันของเรากราบขอบคุณพี่พิมพ์สาวใต้บาวาเรีย แล้วก็เฮียด้วยนะคะที่พาเที่ยวในหนึ่งวันของเรา ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านผู้ติดตามที่เข้ามารับชม Thank you for watching หากชอบกดไลค์หากใช่กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเจ้าบ้านด้วย แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ